ปริศนาชีวิต ครับพี่น้องครับนี่คือสาระนิยาย ที่กระผมจะนำมามอบหมายเพื่อบริการ เป็นความสุขความสำราญ ในรูปแบบของการเล่านิทานประกอบภาพ ซึ่งเราเรียกกันว่าหนังตะลุง ทุกๆชีวิตมนุษย์เราเกิดมาย่อมจะมีปริศนาหรือปัญหาในชีวิตด้วยกันทั้งนั้น การที่มนุษย์เรามีปัญหาเราจะแก้ปัญหากันโดยวิธีใด องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ได้ทรงสอนเอาไว้ว่า จงปฏิบัติภาระหน้าที่ อันเป็นกิจทั้งหลายทั้งปวงด้วยความไม่ประมาทเถิด ให้ยึดมั่นอยู่ในธรรมะ แล้วความสำเร็จจะเกิดขึ้นในชีวิต จุดเริ่มต้นของสาระนิยายในเรื่องนี้ กระผมจะริเริ่มในจุดแรกของนิยาย ตรงนี้เป็นดินแดนของพระมหานครซึ่งมีนามว่านครเวียงทอง องค์ราชาชัยนุราช พระแม่เจ้าตามณีและนักสนมเอกฉันทา ได้ร่วมกันบริหารชาติบ้านเมืองอยู่ในนครเวียงทองแห่งนี้ ระหว่างองค์ราชาชัยนุราชและพระแม่เจ้าสะอาดมณี พระองค์ได้มีราชธิดาทรงพระนามว่าองค์หญิงสาริยา แต่ในเวลานี้องค์หญิงสาริยาไม่ได้เสด็จลงสู่ท้องพระโรงหลวงแห่งนี้ เนื่องจากว่าวันนี้ องค์ราชาได้มีรับสั่งให้ท่านโหราจารย์ ได้ขึ้นมาถวายความเคารพ เนื่องจากมันได้เกิดเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่าง ทำให้เกิดปัญหาอยู่ในพระมหานครเวียงทอง นั่นคือเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว มันได้เกิดเหตุการณ์ขึ้นมาทางธรรมชาติ ทำให้พี่น้องประชาชนมีความวิตกกังวล ณ บัดนี้โหราจารย์ได้ขึ้นมา ตามพระกระแสรับสั่ง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นท่านโหราจารย์จะทำนายทายทักตามหลักการของโหราศาสตร์ว่าอย่างไร องค์ราชาชัยราชจะทรงแก้ปัญหาต่อไปอย่างไรหรือไม่ ครับพี่น้องครับจุดเริ่มต้นในสาระของนิยายเราเริ่มตรงนี้ครับ พี่น้องติดตามหาความสุขความสำราญอันเป็นรายละเอียด ของสาระนิยายนับแต่เวลาบัดนี้ โอลงติเต รึกาเลนิตานัง เลิกตามนิยายนั้นกระผมนำขึ้นมาละ ลงติเตรึกาเลนิตานัง โอแล้วตามนิยายนั้นกระผมนำมาเล่านำสาระในเรื่องราว ที่กาวด้วยเหตุผล มอบความสุขความสำราญบริการมิตรมวลชน กระผมเริ่มต้นตีเวียงทอง มีนามของพระบุรี จอมตานินบดินทร์วงศ์องค์กษัตริย์ พร้อมด้วยสององค์พระนางนาถ ผู้ร่วมบริหารชาติและกรุงศรี แต่เกิดประสุนิบาตมันฟาดฟัน เกิดปัญหาขึ้นในราชธานี แล้วเธอจึงทำหน้าที่แล้วสนทนา โอเลยยามเมาราขึ้นมา โอเลยยามเมาราขึ้นมา โดยกล่าวโดยกระหม่อมข้อเดชะพระอาญามีผลกล่าว ณ บัดนี้ข้าพระพุทธเจ้าซึ่งมีตำแหน่งเป็นโหราศาสตร์ ปฏิบัติภาระหน้าที่ในพระกระแสรับสั่ง ขององค์ราชาเชนุราช พระแม่เจ้าสหมณีและนางสนมเอกช่วยทุนันทา เพื่อปฏิบัติภาระหน้าที่ ในการถ่ายทัก เหตุการณ์ต่างๆตามหลักของโหราศาสตร์ ขอกราบถวายบังคมต่อองค์ราชา พระนางเจ้าและนางสนมเอก พระองค์มีพระประสงค์ในราชภารกิจใด ก็ขอได้มีพระกระแสรับสั่งเถิดพระเจ้าค่ะ สวัสดีท่านโหราจารย์แต่ท่านนั่งพักผ่อนไปก่อนเถอะ รู้สึกว่าวัยตอนนี้ก็จะมากความเหน็ดเหนื่อยอะไรต่างๆก็เป็น ภาระหน้าที่อยู่ เป็นพระมหากรุณาธิคุณและพระเจ้าค่ะ ตอนนี้อายุอานามของท่านโหราจารย์นั้นเท่าไหร่แล้วล่ะ77แล้วพระเจ้าค่ะโอ้ <laughs> ท่านโหราจารย์ มีอายุอานามถึงวัยนี้ จึงปฏิบัติภาระหน้าที่ ในการ เป็นโหราศาสตร์ ทำนายทายทักเหตุการณ์ต่างๆอันเป็นผลดีต่อชาติบ้านเมือง ยังปฏิบัติภาระหน้าที่ได้อย่างดี ขอให้สวรรค์คุ้มครอง ให้มี พระนามัยอายุอานาม ยั่งยืนต่อไปนะ เป็นพระมหากรุณาธิคุณในพระพรของพระแม่เจ้าสามณีและพระเจ้าค่ะ ท่านโหราจารย์เราจะเข้าเรื่องเข้าราวที่ได้สั่งท่านขึ้นมาวันนี้ แต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วท่านโหราจารย์ก็คงได้รับทราบเรื่องราวถึงเหตุการณ์ ที่มันเกิดฟ้าผ่าขึ้นมาในพระมหานครเวียงทอง พอได้รับทราบอยู่พระเจ้าค่ะ จริงๆแล้วมันก็เป็นปรากฏการณ์หนึ่งของธรรมชาติฟ้าร้องฟ้าผ่ามันเป็นเรื่องทั่วไป แต่บังเอิญว่าในวันนั้น สายฟ้าได้ไปทำลายเอา ปรางปราสาท ในพระตำหนักพังทลายไปหลังหนึ่ง คนเรามักจะเอา เหตุการณ์ในชีวิตประจำวันก็มาเชื่อมโยงกับความเป็นอยู่ในชีวิตของมนุษย์ ข่าววิพากษ์วิจารณ์กันออกไปว่ามันเกิดเป็นลางร้าย ทีนี้คนที่ถือโอกาสปากคนมันยิ่งกว่าปากกาก็เป็นที่รู้ ก็บอกว่าจะเกิดภัยพิบัติต่อนครจะเกิดศึกสงครามจะเกิด ข้าวยากหมากแพงความเดือดร้อนจีปาถะ พี่น้องประชาชนต่างก็วิตกกังวลถึงกับไม่เป็นธรรมาหากิน หลายกลุ่มหลายพวกได้ถือโอกาส แต่ได้ทำเครื่องรางของขลังขึ้นมาซึ่งไม่ได้เป็นวัตถุมงคลจริงๆแต่เพื่อจำหน่ายจ่ายแจกนี่ก็เป็นการถือโอกาส คราวนี้เราเองจะไปประกาศว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของธรรมชาติ หรืออะไรต่อมีอะไรมันก็ไม่เป็นสิ่งที่ทำให้พี่น้องประชาชนเขาได้มีความรู้สึกที่ดี ก็มีช่องทางเดียวก็คือต้องอาศัยหลักของโหราศาสตร์ ท่านจะได้ทำนายทายทักเหตุการณ์นี้ถ้ามันไม่ดีเราก็ได้เตรียมการแก้ไข พระเจ้าค่ะแต่ถ้ามันดีเราก็จะได้ประกาศให้ทราบหรือถ้าเป็นเรื่องปรากฏการณ์ธรรมชาติ ให้พี่น้องหันมาทำมาหากินกันตามปกติ ด้วยกล่าวด้วยกระหม่อมข้อเดชะมนุษย์เรามันมักจะเป็นเช่นนี้พูดไปโดยไม่รู้พูดไปโดยตามเขาว่านั่นดิจ้าท่านโหราจารย์ ท่านใช้วิชาของท่านนี่แหละให้เกิดประโยชน์ต่อชาติบ้านเมือง นั่นนี่ท่านโหราจารย์ก็ลองทำนายไปแล้วแหละ มันนี่ดีได้แบบไหนก็ว่าไปตามที่จะว่านั้น ข้าพระพุทธเจ้าก็ต้องอาศัยหลักของโหราศาสตร์เดียว เมื่อดีก็จะต้องกราบทูลว่าดีเมื่อไม่ดีก็ต้องกราบทูลไปตามนั้น อันนี้แล้วแต่ตามหลักการที่เคยศึกษาเราเรียนพระเจ้าค่ะแต่ท่านโหราจารย์มีสิทธิ์ในการที่จะเสนอให้เป็นไปตามความเป็นจริงทุกประการ เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่แล้ว เวลาละพระเจ้าค่ะประมาณสัก 10 โมงเช้าพระตำหนักทางทิศบุรพาของพระมหานครเวียงทองที่พังทลายลงไป ด้วยอำนาจของสายฟ้าที่ผ่าลงมาวันนั้น พอแล้วท่านโหราจารย์ได้พินิจ ตอนนั้นไม่ว่าพิจารณา เมื่อโหราจารย์ท่านพินิจพิจารณา